ได้แล้วนะครับ ผ่านไปนะครับ สิบ นาที เดี๋ยวเราจะมานะครับเจียนะครับให้ ห่างจากขอบของกระจกขอบของฝาเนี่ยหนึ่งมิลนะฮะ ให้พอเป็น ในส่วนของการประกบป้องกันพระหลุดออกมานั่นเองนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆไปเจียได้เลยนะครับไปเจียมาแล้วก็อย่าเจียหูทิ้งนะครับเจียเจียให้มันเป็นทรงหยดน้ำนะครับ นี่ นี่เห็นไหมไปตามทรงอย่างเงี้ยเหมือนเราเข้าตลับนะครับยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้เหมือนเราเข้าตลับเลยนะฮะ พอเจียชิดๆประมาณนี้ เห็นไหมครับประมาณหนึ่งมิลนะฮะ นี่เราต้องเหลือ ส่วนที่ยื่นออกมานะครับเพื่อให้มันสามารถประกบฝามาแล้วก็มาเป็นการประกบไว้เลยนะครับไม่ให้ เจ้าตัวชิ้นงานเราหลุดออกจากกรอบนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ไปเอาแกนหกมิลลิเมตรตัวนี้มานะครับคือ ที่เราเตรียมไว้นะครับมาเพื่อที่จะทำการฉลุนะครับ ฉลุให้เจ้าตัวงานเลนเข้าไปอยู่ในกรอบไม้ได้นะครับก็วาดคร่าวๆก่อนนะครับจับโดยพอประมาณก็วาดคร่าวๆให้มันให้มันแคบไว้ก่อนแคบกว่าความเป็นจริงไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะฉลุทิ้งนะครับไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ นี่ ฉลุทิ้งมานะครับเสร็จแล้วเราก็มาตะไบนะครับ เอามาเล็งก่อนนะครับเอาเอาพระนะครับยัดเข้าไปแล้วก็มาดูตำแหน่งที่แท้จริงนะครับ เห็นไหมครับมันจะเข้าได้ในส่วนของฝาเสร็จแล้วเราก็มาวาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะได้ตำแหน่งที่เราต้องฉลุที่แท้จริงก็คือตำแหน่งนี้นะเห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปเลื่อยออกนะครับใช้การเลื่อยนะครับมันจะเร็วกว่ามานั่งตะไบนะฮะ เนี่ยพอเลื่อยเสร็จแล้วก็มานั่งตะไบแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับในส่วนที่มัน มันกีดขวางนะครับ นี่ นะฮะ พอแต่งแล้วเราก็เอามาเล็งดูเรื่อยๆนะครับเข้าได้หรือยังนะครับอย่าฝืนนะครับถ้าเกิดแน่นมากอย่าไปฝืนบิดกดนะฮะ เดี๋ยวก่อไม้มันจะหักนะครับถ้าก่อไม้หักเราก็ใช้การประสานโดยการใช้กาวร้อนประสานนะครับแล้วก็ขัดกระดาษทรายนะครับมันก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ เสียบเข้าไปนี่ให้มันแน่นไปลักษณะนี้ ได้แล้วครับ นี่คือเข้าได้สนิทแล้วนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้แกนไม้ตัวนี้จะไม่เล็กกว่าแกนของงานเลนนะฮะ เดี๋ยวมันจะประกบฝาหน้าฝาหลังไม่สนิทกันนะครับ เพราะงั้นไอ้เจ้าตัวแกนไม้เนี่ยจะเป็น หกจุดสอง มิล หกจุดห้า มิลก็ได้นะครับ หรือต่อให้เป็น เจ็ด มิลก็ยังได้นะครับ แต่อย่าให้มันน้อยกว่า หก มิลนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องแก้ไขกันอีกนะฮะ โอเคนะครับ ลองเอาฝา มาประกบดู โอ้ แจมแจมแจม อย่างนี้แจมเลยฮะ การประกบไม้กับติดกับไม้ก็คือง่ายแสนง่ายนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ กับการประกบไม้ก็คือ นี่ครับ ซูเปอร์โกลบนะครับ กาวร้อนนั่นเองนะฮะ ใช้มือกด กดฝาไว้นิดนึง อ่า ปล่อยไปเงี้ยแค่นี้ครับ ยึดติดนะครับ ยึดติดกันยาวๆเลยครับ ไม่มีหลุดครับ กาวร้อนนี่แหละฮะ ผมใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ นะครับ เคยทำมาสำหรับงานไม้ที่เลี่ยมธรรมดาก็ไม่มีหลุดครับ นี่ครับ ติดแล้วติดเลยนะฮะ นี่ เนี่ยครับ กดไล่ดูนะครับ มันสนิทแล้วนะครับ เราก็เช็คนะครับ เช็ค วาง วางพระในแนวขนานแรงดึงดูดของโลกนะครับ นี่ แล้วก็ปล่อยน้ำยา ปล่อยกาวร้อนลงไปลักษณะนี้ นี่ นี่ ไหนลองเอียงดูได้นะครับ กาวมันวิ่งเข้าหาหมดแล้ว นี่ไม่เป็นไรเนี่ย สนิทหมดแล้วนะฮะ นี่ นี่ครับ ฝาหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวเราก็จะมาเดินอีกฝาหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีกาวหกเลอะเทอะไม่ ไม่เป็นไรครับ ใช้กระดาษทรายนิดนึงขัดๆ แล้วก็ปัดเงาได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะ อ่า ทิ้งไว้ ห้า นาทีนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็มา ประกบฝาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไว้ กดไว้ แล้วก็ลงกาวร้อนปาดบางๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโหมนะฮะ อย่าให้กาวมันทะลงทะลักมานะครับ นี่ นี่ ค่อยๆปล่อยไปลักษณะนี้ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ง่ายมากเลยนะครับ กับการที่จะประสานไม้ติดกับไม้นะครับ ลองดูได้ครับ ติดบรรลัยโลกเลยนะฮะ นี่ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ทิ้งไว้อีกประมาณ สิบ นาทีเลยนะฮะ คราวนี้ ไปหาดื่มกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็ให้กาวร้อนมันแห้งดีๆ ที่มันจะไม่เลอะนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหัวบัวกันนะครับ จะมาฉลุ เศษของไม้ออกนั่นเองนะครับ เห็นครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สิบ นาทีนี่นะครับ โอ้โห เฟี้ยวครับ เฟี้ยว นี่ เลนนูนสวยๆเลยนะครับ ก็นูนกำลังดีนะครับ ไม่นูนมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบออกแนว นูนป่องๆก็นูนแล้วครับ หกมิล แปดมิลนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เอาที่เพื่อนๆชอบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะทำในส่วนของการ slope ไม้ กับ slope ฝาพร้อมกันนะครับ มันจะเป็นอีกงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ออกมาได้สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามไว้ดีๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้เพจหัวบัวนะครับ เพจหัวบัว โอเควาดเสากระโดงขึ้นไปก่อนกะกะกะเล็งๆนะฮะปึ้งขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับเลือกหัวบัวนะครับเลือกหัวบัวได้เลย นี่ เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้การเลื่อยนะครับ เลื่อยในส่วนของช่วงหัวบัวถ้าเรามีเจ้าตัวลูกหมูเราก็เลื่อยเฉพาะช่วงที่ ด้านด้านหัวบัวก็ได้นะครับแล้วด้านข้างๆเนี่ยให้เราใช้การ เจียเอานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อยเฉพาะช่วงนี้เอานะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่าเจียเอามันค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ก็ต้องเอาช่วงหัวบัวช่วงที่มันเป็น เว้าตรงนี้ก่อน นะครับ นี่ฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เลื่อยห่างๆเส้นเผื่อไว้ก่อนก็ได้นะครับ นิ้วโป้งเอาไว้นะครับโอ้ใช้งานได้ดีนะครับ นี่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 ไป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 นะครับ นี่ นี่ไปตามเส้นนี่เลยไปตามขอบนะครับพยายามเอาใบเลื่อยดิ่งๆนะครับไม่ใช่เลื่อยด้านหน้าได้แต่ด้านด้านล่างเนี่ยไปกินเอาเอาเอาฝาของ ฝาด้านหลังอีกบางซะอย่างนั้นนะครับก็จะได้น้ำตาเล็ดนะครับ นี่ค่อยไปแบบนี้เดี๋ยวผมเอาเฉพาะช่วงนี้ออกเรามาใช้ลูกหมูกันดีกว่า อุดอุดนะครับมาเลยนะครับ นี่ ปื๊ดนะครับ เจียเลยครับนี่โหนิ่มมือเลยครับ กระดาษทรายสีแดงลักษณะนี้มันจะกินไม้ได้ดีนะครับมันเหมาะกับงานตรงจุดนะฮะมันตรงจุดนะครับมันกินไม้นิ่มเลยครับฟืดเห็นไหมฮะ โคตรเฟี้ยวนะครับ เจียอะคริลิกเจียอะไรได้ดีนะครับ นี่ ปื๊ดโหกินดีอย่างงี้จะเลื่อยให้เมื่อยทำไมนะฮะก็เจียเจียไป นี่ครับเจียไปลักษณะนี้ ค่อยหมุนเจียไปนะครับ นี่ครับ เจียไปก็เล็งไปนะครับ นี่ นี่ หมุนเจียไปลักษณะนี้ ปื๊ดอยากให้เพื่อนๆได้เห็นทักษะนะครับในการลงเจ้าตัวเครื่องขัดตัวนี้นะครับก็ผมซื้อ Lazada นะครับสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับใช้มาเป็นปีแล้วครับไม่เห็นมันพังอะไรนะฮะ เนี่ยครับ ตืด ปัดไปอย่างนี้ครับปืด นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเริ่มทำการแทงหัวบัว ฮะ นี่ไง นะครับเก็บด้านข้างนิดนึงนะครับ สังเกตด้วยสายตานะครับเอาความเสมอเสมอกันนิดนึงช่วยไปอีกระดับหนึ่งนะฮะ นี่เราก็ใช้หลักการที่เราแต่งงาน อะคริลิกทั่วไปนั่นแหละฮะเห็นไหมครับ นี่เนียนเลยนะครับ นี่ เฟี้ยวเลยครับลักษณะนี้นี่ก็ใช้ตะไบเรานี่แหละฮะ ก็ตะไบไปอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ เสร็จแล้วหัวบัวก็ หัวบัวก็เราก็แทงเหมือนปกตินะครับด้านข้าง slope ตรงนี้เราก็ slope ให้มนมนมหาสันของแกนกลางนะนี่เนี่ยให้มันมน รับกันนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ก็ระวังอย่าให้ไปโดนฝาเลนนะครับแต่ถ้าโดนก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เอากระดาษทรายลูบหน่อยแล้วก็ไปเข้าเครื่องปัดเงาได้นะครับมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะฮะมันสามารถปัดเงาได้นะครับ นี่ ได้ละเหลือเจ้าตัวเนี้ยหัวบัวหัวบัวใช้ทักษะเดียวกันกับที่เราแทงอะคริลิกนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกันเลยเพียงแค่ว่ามันจะกิน เนื้อไม้ได้ยากกว่าอะคริลิกนิดนึงนะครับ นี่ นี่ ผมก็เริ่มแทงอย่างนี้นี่ใช้ทักษะแทงเดียวกันเนี่ยบากมันก่อน บากมุมก่อน บากมุมลักษณะนี้ นี่ นี่ อะไรครับน้องใจกัน ป๊าป๊าทำงานอยู่ นี่ครับ slope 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 ไป นี่ตัวแสบมาปวดนะครับนี่ครับขอตัดมาที่ slope จนเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วนะครับค่อนข้างจะดึกนะครับประมาณนี้ครับ การ slope เหมือนเรา slope ปกติเลย นี่ คราวนี้หัวบัวขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละท่านแล้วนะฮะว่าใครแต่งหัวบัวไปได้แบบไหนทรงไหนก็เอาทรงที่เราชอบนั่นแหละครับ นี่ เห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปขัดกระดาษทรายเลยนะครับ กระดาษทรายที่ผมใช้ก็จะเป็นกระดาษทรายฟองน้ำก้อนนะครับ มันจะขัดกินไม้ได้ดีนะฮะ ขัดกินเนื้อไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ เราเล็งพยายามดูตรงไหนไอ้ที่เป็นสันเป็นอะไรของมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ ตะไบเก็บรายละเอียด อย่างนี้นะครับ นี่ ค่อยๆเล็มค่อยแต่งดูไป นะ ถ้าทำงานไม้วันหนึ่งได้สักสามองค์ก็ดีนะครับ แต่เอาจริงๆถ้าเป็นใช้เครื่องช่วยนะครับ สามองค์นี่สบายเลยนะฮะ งานเลนนะครับ นี่นะฮะ นี่
มันมีมาหา
นี่ครับ
รับเราดิเองไม่เห็นป๊าป๊า
เก็บมุมเก็บอะไรพวกนี้ให้ดีนะฮะ
รับเราดิ
สนุกครับกับการทำงานไม้นะครับ รู้สึกมัน ธรรมชาตินะครับ มันเป็นการ ดูแล้วมันมันดูเป็นคลาสสิก นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี่ยมมีในส่วนของการ ทำไม่บอกดีกว่านะฮะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆลุ้นเอาดีกว่านะครับ ผมจะทำลักษณะไหนออกมาอีกนะฮะ นี่ครับ เอาละ นะครับ นี่เดี๋ยวเราขัดกระดาษทรายตามจุดนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย เอาไอ้เจ้าตัวสีส้มเนี่ยลงก่อนนะครับ เอานิ้วโป้งเราป้องกันฝาไว้นะครับ ช่วยนิดนึงนะครับ และกระดาษทรายมันก็จะโดนเราก็คันๆนะครับ ไม่เจ็บอะไรนะฮะ นี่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 ขัดได้ไหมครับ ไม้มะค่านะครับ เป็นไม้ที่มีเสี้ยนนะครับ แต่ว่าความคลาสสิกความ สวยงามมันอยู่ตรงมันเป็นไม้มีเสี้ยนนี่แหละนะครับ ผมชอบตรงนี้นะฮะ แต่มันไม่ปักมือนะครับ หมายถึงว่ามันเป็นเสี้ยนเป็นเส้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 นหนึ่ง นะครับ ผมชอบไม้มะค่าโมงก็ตรงนี้แหละนะฮะ นี่ เดี๋ยวนะก็กำลังดูไม้พยุงอยู่นะฮะ สำหรับลูกค้าที่ชอบไม้พยุงก็เดี๋ยวจะสั่ง เข้ามานะครับ แล้วก็จะได้มาบริการเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นไม้พยุงถูกกฎหมายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ นะเดี๋ยวนี้ก็ มีทั้งกัญชาเสรีนะครับ รู้สึกว่า จะยิ้มกันทั้งเมืองนะครับ ต่อไปนี้นะฮะเราจะมีแต่สยามเมืองยิ้มนะครับ ปลูกได้ทุกบ้านทุกหลังนะครับ ไม่ต้องแอบแล้วนะฮะ เมล็ดก็หาง่ายไม่ต้องห่อทิชชู่ไว้นะฮะ นี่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 ขัดไปลักษณะนี้ อ้าว ฟืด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 นะครับ ก็ไล่เบอร์ไปเลยนะครับ มีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ เอาสักสามเบอร์นะครับ นี่ ทำไปเถอะครับเพื่อนเอาให้มันหลากหลายนะครับการเลี่ยมพระ รู้สึกว่า เขาก็พัฒนากันไปหลายอย่างอย่างเช่น เลี่ยมเลเซอร์ ติดลายขอบข้างอะไรพวกนี้โอ้โหสวยงามอลังการกันเลยทีเดียวนะครับทุกวันนี้ ร้ายกาจมากนะครับฝีมือช่างแต่ละท่านนะครับพัฒนาไปสุดยอดเลย นะครับ ลูกสาวจอมป่วนนะครับมาป่วนอยู่ข้างๆนะครับขออภัยนะฮะ น้องแจกันนะครับในวัยเก้าเดือนซนมากๆ เนี่ยนะครับ พอเราปัดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับ เอาผ้าเช็ดแล้วก็ใช้ตัวบีบเป่าฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่เป่าฝุ่นถ้ามันมีนะครับอย่าจุ่มน้ำนะฮะนี่ไม้กำลังแห้งกำลังสวยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ นะครับ ใช้อะไรเอ่ยในการทานะครับ เราจะใช้ Bee Wax นะครับ Bee Wax เป็นขี้ผึ้งนะครับ เป็นแว็กขี้ผึ้งที่ถนอมเนื้อไม้นะครับ ผมจะไม่ใช้ไม่ใช้แลกเกอร์นะครับ no lacquer no lacquer นะครับใช้ Bee Wax นะครับ มันจะทำให้เนื้อไม้เรามันดูชุ่มฉ่ำแล้วก็ดูความเป็นไม้ที่คลาสสิกสุดๆเลยนะฮะก็คือ ใช้แปรงนะครับจุ่ม Bee Wax ลงไปนิดนึงแล้วก็ทาทานะครับความจริงไม่ต้องใช้แปรงก็ได้ครับใช้มือเรานี่แหละ นะครับเพื่อนะครับนี่ครับ สบายๆเลยนะครับเนี่ย ก็ทาไปทั้งอะคริลิกทาทั้งไม้เนี่ยแหละครับมันก็จะถนอมด้วยกันทั้งหมดนี่แหละฮะ นี่แค่นี้เองนะครับถามว่าซื้อที่ไหนผมก็ซื้อ Lazada แหละสั่งมาจากจีนนู่นนะครับกว่าจะมาถึง สองอาทิตย์ <laughs> เนี่ยครับก็ทาไปลักษณะนี้นะครับให้มันชุ่มๆประมาณห้านาทีแล้วเราถึงใช้ผ้าผ้าของเราเนี่ยเช็ดออกนะครับ ให้ให้เจ้าตัวขี้ผึ้งเนี่ยได้เข้าไปซึมกับเนื้อไม้นิดนึงนะครับแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดนี่ประมาณนี้ออก เนี่ย นี่ฮะ เนี่ย เห็นครับมันจะชุ่มฉ่ำแต่เราก็ต้องเช็ดออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันวาวนะครับ พอเราเช็ดออกแล้วมันจะออกแนวสีโทนเอ่อคลาสสิกแล้วเจ้าตัวขี้ผึ้งเนี่ยมันจะถนอมถนอมไม้เรานะครับ นี่ นี่ได้แล้วนะครับเยิ้มๆเลยนะครับเยิ้มกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวลองเช็ดให้ดูเลยนะครับนี่นี่นี่ ถ้าเพื่อนว่างก็ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับถึงค่อยมาเช็ดแบบนี้นะครับนี่ นี่ฮะ มันจะไม่เงา มันจะไม่เงาเวอร์เหมือนที่เราลงแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ระยะยาวก็บางท่านอาจจะแพ้แลกเกอร์นะครับเวลาสวมใส่ก็อาจจะเป็นผื่นได้นะครับเพราะงั้นเราก็เลือกใช้เจ้าตัวขี้ผึ้งนะครับ มาช่วยนะครับมันจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ไม่มีการที่ว่าแลกเกอร์ลอกแลกเกอร์ด่างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แลกเกอร์นะฮะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานเลี่ยม เลนกรอบไม้นะครับก็มีวิธีการดังนี้นะครับเพราะงั้นเพื่อนๆเอาไปปรับเปลี่ยน ในการเลี่ยมเลนนะครับเข้าตลับเงินตลับทองนะครับทำได้สบายนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนได้ชมเรื่อยว่าถ้าตลับเรามีความกว้างแค่ห้ามิลอย่างเช่นพวกตลับทองภายในมีพื้นที่แค่ห้ามิลเราจะสามารถเลี่ยมเป็นงานเลนได้หรือไม่นะครับคำตอบคือได้ครับนะครับ เลี่ยมงานเลนที่หนาสิบมิลก็ยังได้ครับด้วยขอบห้ามิลนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็ครับขอให้เพื่อนๆ ฝึกกันนะครับเยอะๆเดี๋ยวรอชมว่าผมจะสรรสร้างงานไม้นะครับตัวไหนออกมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพเลี่ยมพระนะครับสวัสดีครับ